สวัสดีค่ะ ก็ชื่อเมย์นะคะ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงให้ฟัง เพลงที่จะมาร้องให้ฟังก็มีชื่อเพลงว่าเข้ากันไม่ได้ ก็เสียงอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ก็น่าจะฟังได้นะ มั่นใจว่าก็น่าจะฟังได้ อาจจะมีเพี้ยนบ้าง ไปฟังกันเลยดีกว่าเนาะ ลืมตาเพื่อจะพบว่าไม่มีเธอ อยู่บนโลกใบที่เคยเจอกับความรักที่มันสวยงาม อยากทำใจ อยากจะรับความเป็นไป อยากจะไม่มัวมาอะไร แต่ก็ไม่ไหวคิดถึงเธอ อยากพบอีกครั้งหนึ่ง อยากซึ้งอีกสักนาที อยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ทั้งน้ำตา ก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้ แค่นี้ละค่ะ เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม เดี๋ยวคนฟังจะทนฟังไม่ได้ ไว้วันหลังจะมาถ่ายให้ฟังใหม่ เออ บ๊ายบาย